Fuji Rabbit เป็นรถญี่ปุ่น ปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับผม รถ เก้าสิบ ซีซี รถเดิมๆทั้งคันเลย มียางแก้มขาวนะ บอดี้ไม่มีผุใดๆทั้งสิ้น ขายความเดิม สาม สปีด เหมือนเวสป้าเลย ข้อดีคืออะไรวะ ปล่อยเกียร์ไม่ดับนะ ใส่เกียร์หนึ่งแล้วเนี่ย ปล่อยคลัตช์ไม่ดับ มันหายาก และคันนี้สตาร์ทมือนี่ เสียงมันเพราะเนี่ย เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม ผมบอกแล้วใช่ไหม มีไม่ได้ใช้ขายดีกว่า <laughs> ตอนนี้กำลังเทศกาลขายของเก็บ ตอนนี้นี่เลิกเก็บแล้ว ผมเคยพูดไปในคลิปหนึ่งคันนี้มีคนให้ราคาแต่ไม่ขาย ตอนนั้นยังเก็บอยู่ ตอนนี้เลิกแล้ว จัดให้นะครับผมสำหรับเจ้า Fuji Rabbit Fuji Rabbit มันมันรถประเทศอะไรเนี่ย มันเหมือนแลมเบต้ามากเลยนะ ออกงานบางทีคนว่าแลมเบต้าไม่ใช่นะครับ มันเป็นรถญี่ปุ่น ปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับผม คันนี้เป็นเอกสารสรรพสามิตแท้นะ ชื่อผมเอง ผมเสียสรรพสามิตมาแล้ว รถ เก้าสิบ ซีซี รถเดิมๆทั้งคันเลย นี่ เคยอาบน้ำมาแล้วหนึ่งครั้ง สภาพนี้หายากมาก ที่เก็บเพราะมันหายากอ่ะ คันนี้เกียร์มือสามสปีดนะครับผม แล้วสตาร์ทมือด้วยประเด็น ใช้งานได้ครบ เพราะมันเคยอาบน้ำมาแล้ว ยางเยิงใหม่ ส่วนใหญ่รถผมจะวิ่งเล่นไม่เท่าไหร่หรอก มียางแก้มขาวนะ บอดี้ไม่มีผุใดๆทั้งสิ้น ขายความเดิม มันหายาก และคันนี้สตาร์ทมือนี่ ขออนุญาตการสตาร์ทเลย ได้ยินเสียงยัง สตาร์ทแล้วนะครับ แต่นี่นี่นี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆเออ แต่อยู่นี่นะ <laughs> นี่ไฟเลี้ยวอยู่นี่นะ อยู่ข้างเดียวกับแต่เลย ปิงปิงปิง พอตบขึ้นเป็นไฟเลี้ยวขวา ปิงปิง เป็นไง ระบบไฟใช้ได้ครบ คันนี้สองจังหวะนะ อย่าลืมผสมถังด้วยนะ โอโต้ลุปอยู่นี่ ผสมถังน้ำมันเบนซินอยู่ตรงนี้ แล้วดีป่านนี้ผมก็เปิดเดินเบา มันมันเสียงมันเพราะเนี่ย เสียงมันเหมือนแบบว่าเครื่อง เก้าสิบ ซีซี สองจังหวะ เสียงประมาณอารมณ์เวปป้านะ แต่เวปป้าเขาอิตาลีไง นี่มันญี่ปุ่นไง มันแปลกไง แล้วมันฉีกด้วยฮะ <laughs> มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผม นี่ที่ผมบอกเมื่อกี้ ไฟเลี้ยวอยู่นี่ ไฟหน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะ เมื่อกี้บิดแรงหน่อยขาดไปแล้ว <laughs> นี่นี่ยังไง แต่ <laughs> ง่ายจึงเดียวติด ไง ไฟเบรกปั๊บ แล้วเห็นไฟเบรกไหมนี่ทะเบียนตองห้าป้ายญี่ปุ่นนะเอาไปด้วยนี่ สาม speed เหมือนเวป้าเลยข้อดีคืออะไรวะปล่อยเกียร์ไม่ดับนะใส่เกียร์หนึ่งแล้วเนี่ยผู้หญิงขับได้ เมื่อก่อนเมียผมก็ขับเนี่ยปล่อยเกียร์ไม่ดับนะเอ้ยปล่อยคลัตช์ไม่ดับไง ใส่สองใส่สามไม่ดับอ่าโอเค นี่ไง เสียงเพราะจะไปดุดันอย่างสี่สูบได้ไงเล่ารถคลาสสิกขออนุญาตดับเครื่องสำหรับเจ้า Fuji Rabbit รถปี หนึ่งเก้าหกเก้า คันนี้ เก้าสิบ ซีซี สองจังหวะ สตาร์ทมือ เอกสารเป็นสรรพสามิตแท้ชื่อผมเอง ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี่รับสาย หรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสอง ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลย ร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC จะขอรูปเพิ่มคันนี้คันนู้นคันไหน อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ และผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคลิปที่ผมถ่ายไปยาวๆ จะเห็นคันนี้ท้ายคลิปนะ ตอนนั้นมีฝรั่งไปตามถึงบ้านเลย ให้คันนี้หนึ่งแสนไม่ได้ขาย เอออยากเก็บเป็นสมบัติ ตอนนี้จะเอาสมบัติเอามาขายแล้ว ตามฝรั่งยังไงอะครับ คุยกับเขาก็ไม่เป็น <laughs> ฮัลโหล เออ Fuji Rabbit อะไม่ได้เลยนะ คุยไม่ได้เลยนะประเด็นคือไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเบอร์เขาด้วย เขากลับประเทศไปแล้วมั้ง ประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ